มันก็แบบนี้แหละนี่
ฮะ
มันก็เล่นแบบนี้แหละ วางพื้นสิ มันหมุนได้ไหมครับอยู่บนพื้นที่วางพื้นสิ เอาลงวางพื้นดูสิ เออลงวางพื้นเปิดมันจะหมุนไหม หืม เปิดดู
อันนี้กัน
เปิดดูสิ เอาลงวางพื้นมันจะหมุนอยู่หรือเปล่า มีแสงวาบๆด้วยเหรอ ก็ยังไม่เห็นเลยเปิดดูสิเอาลงวางพื้นดูสิ โอ้ พ่อไม่เคยเห็นเลยนะ
พ่อมันหมดเมื่อพ่อมันอะไรได้
ใคร ใครซื้อให้คันนี้นะ
แม่ซื้อให้
แม่ซื้อให้เหรอ
ใช่
ซื้อที่ไหน
เอาก็ก็ซื้อที่บ้านบอลอะไรไง
บ้านบอมอยู่ไหน
อยู่ใกล้นุ่น
ไกลนุ่นอยู่ไหนล่ะ
อยู่ใกล้ใกล้นุ่น
ทางไปบ้านพ่อเหรอ
ใช่
ซื้อตอนไหน
บ้านอันนั้นไง
ซื้อนานแล้วเหรอ ใส่ถ่านด้วยไหม
เนี่ยเนี่ยทางตรงนี้
อ๋อถ่านด้วย
ในทำสามเอสองก้อน
สามเอสองก้อน
ใช่
ชนดินแล้วนะ ยิงปืนได้ด้วยเหรอเสียงยิงปืนด้วยเหรอนะ
ฮะ
เสียงมันยิงปืนเหรอตะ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 นะ โอ้
คอปเตอร์
เสียง เสียงปืนด้วยไปเอารถ
มา
รถแปลงร่างมายิงจากกันดิ เฮ้ย ไปเอารถแปลงรถรถแปลงร่างยิงได้เหมือนกันนะจิ๊จิ้วเหมือนกันนั่นน่ะ
พ่อ
ไปเอามายิงดูสิ เร็ว อ่านถ่านหมดแล้ว
ยังแม่
รถยนต์แปลงร่างนั้นก็ยิงได้นะ